โอเค เริ่มน้ำมันค่ะ ใส่กระทะได้
เริ่มชิมเลย
ใส่นิดนึง เพราะพี่ใหม่ไม่กินน้ำมันมาก เออพอ โอเค รอให้ร้อนก่อน แล้วเราจะเอานี้ใส่ รอให้มันร้อนก่อนแล้วก็
รับรองว่า อร่อย
นี่อัดหรือยังวะ
ทำไมมันเป็นสีแบบนี้คะพี่ใหม่
มันโดนอากาศอาจจะ อันนี้ไม่ได้เอาออกมันไม่เป็นไร ยังไม่ได้ชิมเลยว่าไข่อร่อยไหมเมื่อกี้ โอเค เสร็จแล้ว คราวนี้เราจะเริ่มใส่อันนี้แล้วนะ เตยยกอันนี้ขึ้นแล้ว โอเค ใส่พริกและกระเทียมขูดออก พี่ใหม่ขอยืมแป๊บ ขูดเอาให้มันเผ็ดไปเลย ไม่รู้ใครกินได้บ้าง เผ็ดมากเลยนะเนี่ย ไม่มากหรอ สีสวยไหม
สวยค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นพริกกับกระเทียม
พี่ใหม่ทำแบบนี้ได้ไหมคะ
ตอนนี้มือพี่ใหม่ไม่ว่าง เสร็จแล้วเราก็จะใส่อันนี้
แล้วน้องบอสจะกินไหม
เราไว้กินไข่ อ่ะเต้ย ใส่ นี่หนูต้องตัดออกก่อนแล้วหนูต้องตัดอันนี้ ไม่งั้นเราก็จะเป็น อันนี้เลยก็ได้ อันนี้ก็จะใส่ปลาหมึก ระวังโดนมือ หมายถึงโดนความร้อนใส่ ไปเรื่อยๆไม่ต้องกลัวมันเจ็บ
ใส่ไม่เมา
หมดแล้วโอเค คนได้
แล้วก็ คนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากันนิดหน่อย
ตอนนี้หนู
จะจามแล้ว จะจามแล้วจ้า
อ้าวพี่ใหม่
โอ้ my god เกือบ
ฮะ
เกือบเอา
ได้ไหม
ได้ไหม เย้ยจามออกข้างนอก โอเค
นี่ที่หนูเห็นจะหมอยอ่ะ
ปลาน้อย โอ้ หกน้ำปลาหก
Oh my god โอ๊ย
เออมันปกติทำกับข้าวอย่างนี้แหละ หนูจะเป็นแม่ค้า หนูก็ต้องทำทน เอา น้ำมันหอย
คนทำเขาก็อดทนใช่ไหมพี่
ใช่ บางคนเขาก็ใส่แม่ใส่อะไรไง แต่นี่แหละของความอาหารอร่อย อาหารจะอร่อยต้องมีกลิ่นฉุน โอ้ยเปิดไม่ออก
โอ๊ยมาเห็นแล้วคนนี้
อุ้ยเกือบตกไป โอ้ ทำไมเนี่ยพลังคลื่นมันแรงเหรอ ฮะ4 นาทีแล้วยังทำกับข้าวไม่เสร็จเลย
ใส่น้ำคนเรื่อยๆเลย
ไม่ต้องเล็กมากก็ได้ให้มันเข้ากันคนแค่ให้เข้ากันแล้วหนูก็พอ
ค่ะ
โอ้มันมีคนอยู่ตรงนี้นี่เอง
ใครคะ ว่ามันตั้งไม่อยู่ ไม่เหมือนน้องหนูหรอกค่ะทิ้งไปมั่วแถมเอาใส่น้ำด้วย
โอ้ เสียงเหมือนไม่พัง
จุ่มหมดเลยค่ะแต่ว่าไม่ค่อยจิ๋ว
นี่นะมือถือฉันไม่พัง <laughs> อ้าว ถ่ายเจอตรงนี้ก็ได้
กำลังเข้ากันครับ
ใส่น้ำหน่อย